กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ทุกคนที่ได้ติดตามในช่วงที่แล้ว ก็คงจะเข้าใจเรื่องราวของการอนุรักษ์ธรรมชาติและสัตว์ป่ากันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะสำหรับช่วงนี้น้ำเพชรจะพาท่านผู้ชมไปฟังความคิดเห็นของครูและนักเรียนกันค่ะว่า เขามีความคิดเห็นอย่างไรกับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ในช่วงนอกห้องลองเรียนค่ะ
อ๋อค่ะได้เรียนรู้เกี่ยวกับจักรวาลเรื่องแรงดันนะคะ หนูก็ขอเชิญชวนเพื่อนทางบ้านนะคะ มาลองเที่ยวและเรียนรู้ที่นี่ดูนะคะ
ได้รู้ว่ามีแรงดึงดูดของโลกจะดึงให้เราไม่ลอยไปจากโลก ขอให้ เพื่อนๆทุกคนพี่ๆทุกคนมาเที่ยวที่นี่นะคะ
ก็ได้รับรู้เกี่ยวกับ สิ่งมีชีวิตต่างๆอะค่ะก็เขาก็จัดนิทรรศการดีด้วยค่ะแล้วก็น่าเข้าน่าสนใจดีก็เลยลองมาก็อยากให้ทุกคนมานะคะก็ มันเป็นที่เที่ยวที่ เหมาะกับเยาวชนด้วยค่ะแล้วก็ คือถ้าเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะก็พาน้องมาดูได้ค่ะ
ผมมาที่นี่ได้รู้เกี่ยวกับการสตาร์ฟสัตว์ แล้วก็ รู้ความรู้ต่างๆ สัตว์ต่างๆ ความเป็นอยู่ของสัตว์ต่างๆ ผมก็ขอเชิญพี่ๆน้องๆทุกคนมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับ
สำหรับการมาที่นี่นะครับ ก็ได้รับประโยชน์เยอะมากจาก ด้านทั้งธรณีวิทยานะครับ ทั้งร่างกายมนุษย์เมื่อกี้เดินผ่านซุ้มหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็คือ เด็กอะ สงสัยแล้วก็จะถามไปเรื่อย แล้วก็ จะได้รู้ว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยช่วยเราด้านไหนบ้าง ถ้าใครว่างๆก็พาลูกมาดูนะครับ ที่มันมีความสงสัยอยู่อะไรเรื่องพวกนี้ครับ ก็จะให้คำตอบได้เรามากที่สุดนะครับ
คิดว่าได้เรื่อง เมื่อกี้ขึ้นไปชั้นบนครับ เกี่ยวกับตอบคำถามเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรนะมลภาวะ มลพิษของโลกใบนี้นะครับผม ก็ไป เขาเรียกว่าอะไรมันแข่งกับเพื่อนๆครับก็สนุกดีก็ได้ความรู้ที่แบบเราไม่เคยรู้ครับแล้วก็ดูเรื่องของภูมิอากาศอะไรเงี้ยครับผมก็ได้รู้ว่าโลกมันเปลี่ยนไปยังไงครับผม
ชั้น 5 ก็เกี่ยวกับพวกหุ่นยนต์นะครับผม ว่าพัฒนาการเป็นยังไงมั่งครับผมก็เทคโนโลยีก็จะทันสมัยมากขึ้นครับน่าสนใจครับเข้ามาดูครับก็พาหลานๆทั้งน้องๆทางบ้านญาติหรือพี่น้องก็ ถ้ามีโอกาสก็จะพามาครับ
ถ้าเกิดใครไม่เคยลองครับผมว่าพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เยี่ยมมาก
ก็ได้รับความรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ทั้งดาราศาสตร์ แล้วก็เกี่ยวกับระบบต่าง ๆ ของร่างกาย ซึ่งบางเรื่องเราก็ยังไม่เรียนอีก แต่ก็ได้รับความรู้อะไรมากมาย ก็อยากให้เพื่อน ๆ มาเที่ยวกัน ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมก็หาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มาเที่ยวที่นี่กัน เราก็จะได้รับความรู้อะไรมากมายหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ
ครับประโยชน์ที่ได้รับจากการมาพิพิธภัณฑ์ครั้งนี้นะครับ ก็ได้พาหลานชายมาดู สิ่งที่เขาไม่เคยพบเคยเห็นนะครับ แล้วก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติต่างๆ ทั้งในเมืองไทยแล้วก็ในต่างประเทศ ก็สนุกด้วยครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยมานะครับ ค่อนข้างจะไกลอยู่ถึงคลอง5แต่ว่ามานะครับมาแล้วคุ้มมากเลย ไม่ว่าจะเป็นตึกลูกเต๋าที่เราจะได้เห็นวิทยาศาสตร์แขนงต่างๆ ธรรมชาติวิทยาธรณีวิทยาของที่นี่นะครับ จะเห็นสัตว์ต่างๆ แล้วก็สารสนเทศซึ่งเป็นวิทยาการก้าวหน้า มาแล้วคุ้มครับ มาวันเดียวไม่พอเชื่อว่าทุกคนมาแล้วจะต้องอยากมาอีก
สถานที่แห่งนี้ไม่ใช่แค่สถานที่เที่ยวเพื่อความสนุกสนานอย่างเดียวนะคะ แต่ยังเป็นห้องเรียนขนาดใหญ่สำหรับการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติและสัตว์ป่าอีกด้วย ท่านผู้ชมเองก็สามารถมาสัมผัสเองได้ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วแล้วพบกันใหม่ใน Inside NSM ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นอกจากจะรักษาไม่ให้มันเน่า เรายังเอาไปโชว์ยังเอาให้เด็กดูให้กับเยาวชนให้กับผู้ที่สนใจดูนะครับโดยประกอบกับนิทรรศการต่างๆนะครับ
สำหรับตัวนี้เนี่ย เราวัดขนาดจากตัวอย่างจริงนะครับ ก่อนที่เราจะเลาะหนังเนี่ยเราก็วัดขนาดของลำตัวแขนขาคือวัดทุกส่วนเลยนะครับให้ละเอียด